ส่วนเรื่องลอตเตอรี่กันบ้างนะครับวันนี้เป็นยังไงถูกกันบ้างหรือเปล่า
ฮะส่วน
แต่มี
ส่วนใหญ่ถูกกินค่ะ
แต่มีเจ้าหนึ่งฮะที่ถูกเข้าไปค้นเลยนะฮะ
<laughs> ถูกหวย คนขายลอตเตอรี่ถูกหวยเองแต่ถูกหวยแบบที่ไม่ได้อยากถูกนะ
ถูกเข้าไปค้นเลย อ่า นี่แหละคุณผู้ชมฮะอันนี้ถือว่าเป็นรายที่สามแล้วนะครับแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อเสือแดงลอตเตอรี่นะฮะไปตรวจนี่ที่สนามบินน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
พฤติกรรมกว้านซื้อสลากรายย่อยเอาไปขายเกินราคานะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบหลังจากที่เข้าข่ายที่จะแทรกแซงตลาดจนทำให้ราคาสลากพุ่งนะฮะพบสลาก เกือบหมื่น เกือบหมื่นเลยนะคุณผู้ชมโดนข้อหาขายเกินราคานะครับ แล้วก็จะมีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆด้วยซึ่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทประจวบวงสุขนะครับในฐานะรองประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาก็นำกำลังเข้าไปค้นบริษัทนะครับเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดเลขที่หนึ่งถนนสนามบินน้ำนะครับหลังจากทราบว่าบริษัทนี้ไม่ได้รับจัดสรรโควต้าแต่ได้กว้านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากผู้รับโควต้าผู้ค้ารายย่อยแล้วก็คนทั่วไปเอามาขายบนระบบแพลตฟอร์มนี้นะครับเสนอขายหรือแทรกแซงกลไกราคาจนทำให้สลากราคาแพงกว่าที่กฎหมายกำหนด พบสลากในสต็อกงวดล่าสุดกว่า เก้าพัน ฉบับด้วยกันนะครับคุณผู้ชม การตรวจค้นครั้งนี้ครับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการไปตรวจสอบสลากที่เก็บไว้ในสำนักงานนะครับ จะตรวจว่าเป็นของจริงหรือเปล่าอยู่ในโควต้าการจัดสรรให้กับผู้ค้ารายย่อยโดยถูกต้องหรือเปล่า ได้รับเป็นของคนที่ได้จัดสรรโควต้ารายไหนนะรวมทั้งจะตรวจสอบด้วยว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยที่สแกนเก็บไว้ในฐานข้อมูลน่ะ เสนอขายเกินราคาจริงไหมและจะไปตรวจสอบด้วยว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่ามีตัวจริงรับรอง backup ไว้ กับตัวออนไลน์ที่เขามีการโชว์บนแพลตฟอร์มไหมเนี่ยนะฮะและจะไปดูด้วยว่า เป็นสลากที่มีการเอามาวนขายซ้ำด้วยหรือเปล่าอันนี้เนี่ยนะฮะเพื่อที่จะตรวจสอบความผิดอื่นๆเพิ่มเติมตามกฎหมายต่อไปนะครับ ทางพนักงานของบริษัทให้การกับตำรวจแบบนี้ครับว่าสลากเข้ามาแต่ละงวดเนี่ยเข้ามามากสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบซื้อจากข้างนอกซึ่งเขาบอกก็ราคาเกินอยู่แล้วแล้วเหตุผลที่ต้องขายเกินเนี่ยก็เพราะว่ามีค่าดำเนินการยี่สิบบาทแต่หักไปแล้วก็ได้ไม่ถึงยี่สิบบาทได้แค่สิบบาทต่อใบเขาบอกแบบนี้นะแล้วบางงวดนะฮะ มีการบอกด้วยว่าสลากส่งต่อมาแพงราคาก็เก้าสิบบาทแล้วก็เลยขายไม่ได้ในราคาแปดสิบนะครับเบื้องต้นถูกดำเนินคดีข้อหาขายสลากเกินราคาและจะต้องตรวจสอบต่อนะครับว่ามีสิทธิ์ในการครอบครองสลากหรือเปล่ามีการขายเวียนเทียนหรือเปล่ารวมทั้งตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของแพลตฟอร์มนี้ด้วยครับ
ก็ไม่เป็นไรครับจะมากจะน้อยไม่เป็นไรครับอย่างไรแล้วแต่มันก็เป็นการที่ขายเกินราคาอยู่แล้ว ส่วนว่าจะมีความผิดอื่นใดมาประกอบหรือไม่ก็ขอให้ทางเจ้าที่ได้ทำการตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดนะครับ เพื่อดำเนินการต่อไป
การที่ การที่ขายแพงแล้วอ้างว่าบวกค่าบริการเข้าไปเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายไหมครับ
ก็ก็ผิดกับจำหน่ายเกินราคายังไงก็เกินราคาอยู่แล้วครับมีเป้าหมายไว้อย่างนั้นนะครับ แต่ในทางปฏิบัติจริงเราก็ต้องต้องเข้าใจว่าบางเลข บางเลขที่มันเป็นเลขที่เขาไม่ต้องการกันเนี่ยอย่าว่าขายแปดสิบบาทเลยขายต่ำกว่านั้นเนี่ยจะมีคนซื้อหรือเปล่าแต่เลขไหนที่เป็นเลขมงคลเนี่ย เท่าไหร่นะคนที่เขาอยากได้เขาก็จะซื้อทั้งหลายทั้งมวลที่เป็น ระบบแบบนี้เนี่ยทางคณะทำงานนี้ก็จะนำไปสู่ในการพิจารณาต่อไปครับ
ทางตำรวจก็ฝากเตือนไปยังตัวแทนค้าสลากรายย่อยอย่าทำผิดเงื่อนไขการจำหน่ายสลากเนี่ยอาจจะถูกตัดสิทธิ์โควต้าได้นะครับขณะเดียวกันรายใหญ่อีกหลายรายที่เตรียมตรวจค้นอย่างต่อเนื่องถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมนู้นจำได้ไหมฮะมังกรฟ้าตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมตอนนั้นบุกจับเจอสลากหมุนเวียน
อืม
กว่า สอง ล้านฉบับนะตอนนั้นนะมังกรฟ้านะฮะมังกรฟ้าว่าเยอะแล้ว สอง ล้านฉบับใช่ไหม ถัดมาฮะ ยี่สิบแปด มีนาคมถัดจากนั้น สาม วันไปตรวจบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์หรือว่าที่รู้จักกันในนามกองสลาก plus อันนี้มีมากกว่าอีกสลากหมุนเวียนกว่า สี่ ล้าน ขายสลากเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ถัดมาอีก สามถึงสี่ วันก็คือวันนี้นะฮะ เสือแดงลอตเตอรี่นี่ถึงคิวแล้วนะฮะอันนี้คือแทรกแซงกลไกราคาทำให้ราคาสลากสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดแต่สลากหมุนเวียนเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบ
อืม
อาที่มีการตรวจพบนะ
นี่หนึ่งสัปดาห์โดนไปสามเจ้านะดิฉันว่าต้องเจออีกสัปดาห์หน้านะถ้าถ้าตรวจแบบนี้เนี่ย
ฮะ
ต้องเท่าเทียมไง ใช่ไหมคือถ้าถ้า
เออ
ค้นทุกทุกเจ้าเนี่ยมันถึงจะไม่เป็นข้อครหา
ฮะ ฮะฮะเจ้าต่อไปเจ้าไหนยังไม่สู้กับคำถามที่ว่าค้นแล้วไงต่อผิดแล้วไงปรับแล้วยังไงต่อนะฮะแล้วงวดนี้ราคาลงไหมให้คุณผู้ชมตอบคำถามนี้ไปพร้อมๆกันเอาเท่าที่เห็นแล้วกันเนาะนะฮะ
ใช่สิ ดิฉันซื้อสลากในงวดนี้นะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อใบนะอย่าหาว่าดิฉันทำไมถึงต้องไปอุดหนุนล่ะก็มันอยากได้เลขนี้อ่ะคุณสุทธิวัฒน์
ฮะ เอาเอาตรงนะ
แล้วดิฉันหาเลขนี้ไม่ได้อ่ะในราคาแปดสิบบาทอ่ะ
คือ คือของพวกนี้มันก็กลไกตลาดเนาะแต่ในูแง่ของกฎหมายไม่ว่ากันนะคือในแง่กฎหมายห้ามขายเกินราคา
ถ ก ถูก มันผิดเราก็รู้แล้วว่าผิดแต่คำถามคือคุณต้องแก้ที่ต้นตอไงถูกไหมฮะไม่ใช่ว่าคุณจะบอกว่าทุกเบอร์ขายในราคาแปดสิบบาทอันนี้คือตามกฎหมายแต่ในความเป็นจริงแล้วหน้าตลาดมันยังไม่ได้อะ
อืม อืมนะฮะ
มันไม่มีใครเลยนะคะมันไม่มีใครเลยเห็นถูกสุดณเวลานี้นะคือหนึ่งร้อยบาทถ้าเลขสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงสองร้อยและถ้าเป็นเลขชุดจะแพงกว่านั้นอีก
ฮะ ก่อนหน้านี้ผมเห็นต่ำกว่าแปดสิบด้วยนะแต่เป็นเลขที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มีเหรอ เลขที่ออกงวดที่แล้วค่ะ
เลหลัง
ใช่นะ
เลหลังนะฮะขณะเดียวกันนะฮะ ดี เอ เอส ยื่นคำร้องต่อศาลนะครับขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งปิด
ค่ะ
ห้า เว็บไซต์ของมังกรฟ้านะครับเพราะว่ามีพฤติกรรมรวบรวมสลากจากตัวแทนจำหน่ายมาไว้บนแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็เรียกเก็บค่าบริการเพิ่มฉบับละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแล้วมาขายในราคาหนึ่งร้อยบาทนะฮะทำให้สลากเนี่ยยังไม่ได้มีการออกรางวัลมีราคาสูงเกินจริงแล้วคนเดือดร้อนนะครับนอกจากนี้ฮะยังได้ดัดแปลงรูปสลากปกปิดด้วยการทำโลโก้มังกรฟ้าไปบังสาระสำคัญของสลากเพื่อให้เข้าใจว่าทางบริษัทมังกรฟ้าเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายทั้งที่ความจริงไม่ได้เป็นตัวแทนไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกองสลากกระทรวงการคลังทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับนี่ฮะเว็บไซต์ของมังกรฟ้าตอนนี้ยื่นคำร้องแล้วนะครับส่วนทางเว็บไซต์ของกองสลาก plus อันนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่เพราะว่า ดี เอส ไอ เขาจะดำเนินการขั้นตอนก็คือยื่นศาลขอปิดเว็บไซต์นั่นเองนะครับอย่างกรณีของมังกรฟ้านะฮะรับคำร้องไว้พิจารณาไต่สวนก็คือ เจ็ด เมษายน เก้าโมงนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ